เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอแนวทางของนิตยสารเริงสารงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 67 ไปดูด้านในนะครับของปริศนาใบแรกนะครับ ฤกษ์งามยามดีให้เด่น 9 รอง 0 นะครับ 195 079 3 539 นะครับ แล้วก็จะเป็น 02 03 04 05 06 07 08 และก็ 09 นะครับ ทำเองก็พูดไม่ทัน <laughs> ใบต่อไปนะครับ ฤกษ์ล่างนะครับ ใบนี้ให้เด่น 7 รอง 4 มา ในวงกลมนะครับก็จะเป็น 849 แล้วก็ 632 40 41 42 43 45 46 47 48 และ 49 07 17 27 37 47 57 67 87 และก็ 97 ต่อไปเป็นฤกษ์เทวดาประจำวันพุธที่ 17 มกราคม 67 ครับ ฤกษ์บนให้ 539 593 ครับ ขอไป ฤกษ์ล่างก็ 20 35 38 39 94 95 96 56 57 58 03 04 05 06 07 25 26 27 และ 28 ครับ อีกใบหนึ่งนะครับเป็นฤกษ์มงคลครับ ใบนี้ให้เด่น 5 รอง 9 มา ส่วนฤกษ์เดินทางก็จะเป็น 7 3 0 และ 1 94 95 96 97 98 50 51 52 53 54 19 39 74 23 71 ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูปกของเริงสารงวด 17 มกรากันครับ ในวงกลมด้านบนซ้ายมือนะครับ ให้เด่น 9 มา ก็จะมีชุด 938 379 ต่อไปเป็นด้านขวามือนะครับ บนจะเป็นเด่น0นะครับ 05 01 03 02 ตรงนี้จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเลิกจะเป็น เด่นใต้นะครับ เด่น0แล้วก็เด่นบนจะเป็นเด่น9นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น01นะครับ ส่วนตัวเลขตัวนี้ก็ตามที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ935 938 635 ก็ประมาณนี้นะครับ ใครดูเป็นตัวไหนก็ลองจับกันดูนะครับ ต่อไปครับเป็นไก่ย่าง ไก่ย่าง3อย่างหมัก5วันก็ตามตัวเลยนะครับ ไก่9 3ก็3หมัก5ก็5วันตามนี้เลยนะครับ ต่อไปไปดูรูปนะครับเป็นประกอบแล้วกันครับสำหรับปริศนารอบนี้ดูที่โก๊ะนะครับ โก๊ะ2คนนะครับ ถือแก้วเบียร์นะครับ ส่วน อีกคนหนึ่งก็จะนั่ง ย่างไก่อยู่นั่นเองนะครับ นี่คือปริศนาของ เริงสารงวดประจำวันพุธที่ 17 มกราคม 2567 ครับ ขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมด้วยและกันนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยและกันส่วนใครไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับ ไม่ว่ากันเจอกันใหม่ EP หน้าครับ